สวัสดีครับ วันนี้ ช่องโก๋ป๋องสนใจหยังก็พาทุกคนมาดูตลาดปลาสวนจตุจักรนะครับ นี่ครับ ผมอยากมานานแล้วครับ ผมก็ได้มาจริง นี่ว่าสภาพพี่น้อง ปลาขาวปลาขาวก็มี เออ นั่นปลากระเบน โอ้ งามๆทั้งนั้น นี่ครับ ปลาครับปลางามๆครับ ใครอยากได้ก็มาเบิ้งนะครับผม
เมา
นี่หมดเนี่ยครับ ยัง ยังเบิ้ง
ไม่รู้นะนะแต่คุณพี่
ไปเบิ้งปลากัดเนี่ย นะครับปลากัดครับ
ปลากัดอันไหนอะคะ ปลากัดห้าสิบเอาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยปลากัด
เอออย่าดึงหัวกู น้ำนี่เงี้ย
ไปเอาขวดน้ำมาไหม
น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำกูนี่ล่ะ
ฮะ
ก็กูใส่กระเป๋ามึงมา
โอ้
เอาห้าสิบบาทนะ
ครับปลางามๆครับผม
โอ้ย เอาหันห้าสิบบาท มึงมีจักบาท
มีสี่สิบ
เออเดี๋ยวกูเอาให้อีกสิบบาทเอาค่ะเอาขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหลายพด
ไรก็เอาไปโลด
นะครับดูปลากัดครับ ลงหายสิบบาท
ยากเลย เหมือนกันทุกถุงไหมคะ คะเหมือนกันทุกถุง เอาอันเนี้ยเอาอัน
ผลผลนะครับ
น้องเอาอันนี้ เอาอยู่บอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมประกาศก่อน
น้องเอาห้าสิบบาท ดูเอาให้กูว่าอันนี้ก็มึงเด็
อยากได้ตัวใหญ่ไง
ฮะ
อยากได้ตัวใหญ่ไง
เอาต้นนี้ล่ะ ไอ้ห้าสิบบาทนี่คือปลาอะไรอะ ปลาทองมึงสิเอาปลากัดไปเลี้ยงบ่แม่นบ่
เอาไปต้องไปมึงไปตามพ่อกูอีก มึงฝากนะพ่อมึง
จังสันก็เอาปลาทองสิล่ะห้าสิบบาท ถ้ามึงบ่เอาปลากัดอะ
อยากได้ตัวใหญ่ประกันนะ
มีปลากัดแบบตัวใหญ่ๆไหมคะ ไม่มีค่ะมีเราไปข้างหลังเราจะร้อน เรามึงก็เอาตัวหน่อยๆไปเลี้ยงเลี้ยงก่อนที่ล่ะ
นี่ครับปลางามๆครับผม
กูบอกมึง
นี่ครับปลาตัว
ใส่บักเนากูสิเบิ่งปลา
ตัว เออเออ
นี่ไง เอาอยู่บ่
เออ เอา
ถ่ายแต่คลิป อะไรของเขา ไม่มี
ครับ
มึงสั่งกูบ่บอกกับมึงหรอกกูเอา
เอาอยู่ยังวะ นี่ครับคนในปลาที่ผมต้องการแล้วครับ ปลากัดสี่ตัว ถ้าผมขอจบคลิปสั้นนี้นะครับกดติดตามกด กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้แน่ด้วยครับ ครับผมขอบคุณครับ